มึงก็หุบปากสิคะ นะ บอกให้เขาหยุดพูด แต่ตัวเองมานั่งแหกปากว่าเขา แซะเขาอยู่ได้ทุกวี่ทุกวันไลฟ์สดทีไรก็นั่งแซะเขา หันไปมองตัวเองบ้างนะว่าตัวเองเป็นยังไง ก่อนที่จะไปว่าคนอื่นเขาเนี่ย ตัวเองดีพอแล้วเหรอถามจริง <laughs> ไม่ดีพอ ตัวเองไปนั่งแซะเขาไปนั่งด่าเขา ไปนั่งว่าเขา ว่าแต่ก่อนเป็นอย่างนั้นแต่ก่อนเป็นอย่างนี้ตอนนี้เป็นอีกแบบหนึ่งตอนนั้นเป็นอีกแบบหนึ่งคือไม่เหมือนกันที่คนอื่นเขาพูดอ่ะมันเป็นจริง นะหนูว่าไม่ชอบไปดูตรงไหนหรอกหนูชอบไปดูฝ่ายตรงข้ามก็ใช่ไงก็ฝ่ายตรงข้ามมันเหยียบเขาสองคนไงมึงก็เลยชอบไงก็ไป นะไปไกลๆส่งติงเลยไปให้ไกลๆด้วยถ้ามึงชอบฝ่ายตรงข้ามมึงก็ไปอยู่ตรงข้าม นะถ้ามึงไม่อยากที่จะให้เกิดประเด็นก็หุบปากซะ พวกมึงทั้งสองตัวนั่นแหละหุบปากไว้ซะกูจะบอกให้ถ้ามึงหุบปากไม่ขึ้นมาสร้างกระแสไม่ขึ้นมาสร้างประเด็นไม่ขึ้นมาแซะเขาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันก็จบไปนานแล้วอะแต่พวกมึงอะพยายามที่จะต่อคอนเทนต์ให้คนอื่นเอาไปเล่นอีดอก นะเรื่องจริงไหมคะ FC นะใครกันแน่ที่ดอกทองอะหรือว่าดอกอะไรนะดอกกระเจียวนะมึงมันน่าจะเป็นดอกกระเจียวนะที่ไม่หยุดพูดสักทีหนึ่ง ออกมาบอกว่าแต่ก่อนเป็นอย่างนั้นแต่ก่อนอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เป็นอีกอย่างหนึ่ง นี่ไงหมาตัวไหนแซะเขาอะ กูเห็นสร้างประเด็นตลอดสร้างประเด็นให้ฝ่ายตรงข้ามไปเหยียบย่ำเขาอะ เห็นไหมฝ่ายตรงข้ามก็ได้เอาไปเล่นอีกแล้วสันดานหมา คนอย่างมึงอะมันตอแหลมันคมลึกข้างใน ความจริงใจมึงไม่มีหรอกเฮ้ยหนูศรัทธาองค์ปู่ปริจิตรหนูศรัทธาถ้ามึงศรัทธามึงก็ไปไกลๆส้นตีนถ้าศรัทธาแล้วมึงยังมาตำหนิคนที่เขาดูแลองค์ปู่ปริจิตรอยู่อะช่วยเอาหีออกไปด้วยไม่ต้องเข้ามากูจะบอกให้ นะไปไกลๆองค์ปู่ปริจิตรเลยไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาวุ่นวายเลย นะถ้ามึงคิดว่ามึงอ่ะศรัทธาในองค์ปู่ปริจิตรมึงก็ต้องคิดให้มันดีๆสิ่งดีๆสิไม่ใช่มึงคิดแบบนี้ นะแล้วทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาก็เพราะพวกมึงนี่แหละมึงน่ะไปนั่งด่าเขาเสียหมาไปลากเขาไปตบอ่ะ ฮะลากป้าแตนไปตบอ่ะจริงหรือไม่ FC นะคนอย่างมึงน่ะมันตัวดี นะตัวดีปากเสียปากหมา เวลาถูกคนอื่นเขาด่าเขาว่า ทำไมต้องพูดจาไม่เพราะก็เพราะความตอแหลของพวกมึงไง พอเวลาเจอเขาเล่นหนักๆเข้ามาโอ้โห รับไม่ได้หาว่าเขาอย่างนั้นหาว่าเขาอย่างนี้ หาว่าทำไมถึงพูดจากันไม่เพราะ พูดจากันไม่เพราะก็พวกมึงไม่ใช่เหรอ ที่เอาเขาไปนั่งด่าเนี่ย กูจะบอกให้นะคนอย่างกูนะ ถ้าไม่มาวุ่นวายกับเขาสองคนก่อนกูไม่มีทางที่จะออกมาฟาดใครง่ายๆหรอกนั่นไม่ใช่สันดาน สันดานกูก็คือทำก่อนกูฟาดตอบกลับนี่คือสันดานกู และฝ่ายของลุงพลป้าแตนเนี่ยลุงช่างกับป้าแปลงผักเนี่ย เขาไม่เคยไปด่าใครก่อนไม่เคยไปก้าวร้าวกับใครก่อนยูทูบเบอร์ทุกคนเนี่ย มีแต่ถ้าไม่มากระแซะกันแนะกันแหนหรือว่าทำให้ผิดใจในช่างกับป้าแปลงผักมันไม่มีใครไปต่อกรกับพวกมึงหรอกนะจะบอกให้แต่พวกมึงทำสันดานชั่วกันเองกูช่วยไม่ได้ นะสันดานตัวเองยังไม่ปรับปรุงยังไม่พัฒนา มีการออกมานั่งตำหนิเขาเฮ้ยหัดไปส่องกระจกและหัดย้อนกลับไปฟังนะที่มึงกำลังไลฟ์สดอยู่เนี่ยหัดย้อนกลับไปฟังก่อนว่าสิ่งที่มึงพูดออกมาเนี่ย มึงแซะเขาหรือเปล่าถามจริงๆนะหยุดพูดแล้วก็หยุดเห่า หยุดไปต่อคอนเทนต์ให้ฝั่งโน้นมาเหยียบย่ำป้าแปลงผักกับลุงช่างได้แล้ว เสียดายเสียแรงนะ เสียแรงนะที่ลุงช่างเนี่ยเขาไว้ใจคนเหี้ยๆเร็วๆอย่างมึง พวกมึงอ่ะกูจะบอกให้ สารเลวจริงๆ
คือแบบ คือมันงงนะคะ FC แบบ ตัวเองทำอะไรตัวเองไม่เคยรู้เลยนะว่าตัวเองทำผิดอะไร ตัวเองไปด่าป้าแปลงผักอย่างไร ตัวเองไปแอบอัดคลิปเสียงเขา แล้วก็ตัดเป็นบางช่วงออกมา เพื่อที่จะทำลายครอบครัวของเขาอะ โอเคในเมื่อไม่มีใครชอบไอ้หน้ากระหลอยหมอย ไอ้บักแต่ ต่างคนก็ต่างอยู่ ทั้งที่นายช่างบอกแล้วว่าต่างคนต่างอยู่ มึงก็พยายามลากประเด็นเนี้ยกลับเข้ามาเหยียบมาแซะป้าแปลงผักอยู่ตลอดเวลา หาว่าจะเอาน้องเข้ามาอย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งที่ป้าไม่เคยพูดเลยนะคะ ป้าแปลงผักไม่เคยพูดแต่พวกมันพยายามที่จะพูด พยายามที่จะดึงมาตรงนี้ตลอดเวลา แต่ตัวเองไม่รู้สึกผิดในการกระทำของตัวเอง อีเหี้ย อย่างนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ ควายหรือว่าโง่ ถามจริงอ่ะ ด่าเขาเยอะมากแล้วด่าเขาแสบด้วยนะ ป้าแปลงผักนะคะ ยังไม่เคยด่าพวกมันสองตัวขนาดนี้เลย นะคะ เขาแค่ออกมาอธิบายให้ฟัง อย่างนั้นอย่างนี้ เพราะพวกคุณมึงไปด่าเขาเยอะขนาดนั้น เขาก็ต้องออกมาต่อสู้บ้าง ไม่ใช่ให้มึงสองตัวไปนั่งเหยียบเขาขนาดนั้น เขาก็ต้องมีคำอธิบายให้มันชัดเจนกว่านี้ คนนะ ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่ได้ให้ใครมาเหยียบ มากระทืบได้ง่ายๆขนาดนั้น ป้าแปลงผักถึงได้ออกมาสวนไง FC แต่ป้าแปลงผักสวนแบบเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาบ้านนอกเขาเรียกว่าอะไรนะ สวนแบบมีวิทยายุทธอะ FC ถูกไหมคะสวนแบบไม่ได้ไปด่าเสียหายหาย แต่เขาพูดว่าถ้าฉันเป็นผัวคุณฉันคงไม่เอาคุณหรอกถ้าฉันเป็นผู้ชายยังคงไม่เลือกคุณหรอกเนี่ยเขาพูดแบบนี้เจ็บไหมคะก็จี๊ดจี๊ดจริงผู้หญิงล่ำลี้ล่ำไรไม่มีใครเขาอยากได้หรอก วันนี้บอกว่าโอ้กูจะถอยแล้วกูจะออกมาแล้วพรุ่งนี้แม่งมาใหม่ค่ะ FC จะไม่ยุ่งและจะไม่ด่าวันนี้ก็มาแซะอีกนะคะแซะอีกเหมือนเดิม ว่าเราเสียความรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้เห็นเราไม่มีค่าเราให้ใจคุณไปคุณเหยียบมันหมดแล้วอะไรประมาณเนี้ย กูถามจริงๆอะพวกมึงสองตัวไม่หัดไปมองตัวเองกันบ้างไหมเนี่ย ถูกไหม FC ไม่มองตัวเองนะคะมองแต่ความผิด นะมองแต่ความผิดของคนอื่นคิดว่าคนอื่นจะผิดแต่ไม่ได้มองความผิดของตัวเองนี่แหละดิฉันก็เลยงงตรงนี้นะคะ FC ออกมานั่งแซะเขาแต่ยังไม่ได้กลับไปคิดว่ามึงด่าเมียเขาขนาดนั้น ใครเขาจะไปเอามึง ถูกไหมคะ ด่าเมียเขาขนาดนั้น ตลกชิบหายเลยแล้วไปโอเค อยากขออ้อนวอนวิงวอน จะนับถือองค์ปู่ปริจิตรก็นับถือไปไม่ต้องมาเหยียบที่ของเขาแค่นั้นเองไม่ต้องมาวุ่นวายกับครอบครัวเขา ต่างคนต่างอยู่ ออกไปได้ก็ออกไปเลย คนแบบนี้เข้าใกล้มีแต่อันตราย แทงแม่งหมดทุกคนบอสนาทีก็แทงเขายับเยิน ลุงช่าง พูดอะไรก็เอาออกมาโปรโมทให้ชาวบ้านเขารับรู้หมด มันสมควรไหมอะ พฤติกรรมของบอสเขาก็เข้าใจกันแล้วเคลียร์กันแล้ว ขอโทษกันแล้ว แต่มึงออกไปนั่งกระทืบเขา กระทืบไม่พอลากป้ามาตบอีก เอาคลิปอัดคลิปแอบอัดคลิปแล้วก็ไปเผยแพร่ ให้พวกเปรตสัมภเวสีเอาไปเล่นอีก มันใช้ได้ไหมล่ะ เอาความจริงดิ อยากสตอบอแหลเพราะกูไม่ชอบเลยสตอบอแหลเนี่ย คนตอแหลยังไงมันก็ตอแหลนะ FC บอกตรงเลย อีกคนนึงก็งาบแต่คอนเทนต์ หาว่าคอนเทนต์หอมหวานมันไม่มีใครเขาอยากได้คอนเทนต์หรอกชิบหายมีแต่พวกมึงเนี่ยสร้างคอนเทนต์เนี่ยเดี๋ยวพวกเปรตมันก็เอาไปเล่นอีกด่าป้ากับลุงอีกค่อยดูแล้วกันนี่ไงมันออกมาประเด็นนี้ทุกครั้ง เห็นหรือยังล่ะคะ FC นะพวกเรานะคะชาวพอตอไม่เคยไปด่าใครก่อน ถ้าไม่เล่นหนัก นะคะ ถ้าไม่เล่นหนักกับเขาสองคนดิฉันจะไม่กระทืบเลย แต่นี่มันเกินไปไง ความผิดของตัวเองนี่ไม่มีแม้แต่เสี้ยวหนึ่ง แต่ไปโทษ คุณนายแปลงผักเฉยเลย ว่าคุณนายแปลงผักเป็นอย่างนั้น สร้างแต่ประเด็นให้กับผัวตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้ ไปด่าเขาเสียหมาขนาดนั้นนะ FC ถ้ากูเป็นป้าแปลงผักอีเหี้ยนี่กูตบไปนานแล้ว จริงๆ ไม่ปล่อยหรอก ด่าแม่งถล่มทลายเลย ฟ้องอีกต่างหาก เกลียดขี้หน้ามัน ตอแหลปากยื่นปากยาว อายุก็แก่แล้วอะแทนที่จะอยู่แบบ ปากให้เป็น เย็นให้อยู่ ไอ้นี่ไม่อะ โอ้โห เหยียบเขากระทืบเขาซะขนาดนั้น ใครจะไปรับวะไอ้เหี้ยความผิดของตัวเองอะแหกขีดูด้วย ชิบหาย